สวัสดีครับเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคน วันนี้อีเวนท์ใหม่ก็ได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือตัวละครอย่างที่เห็นในภาพนี้คือไปรษณีย์เลอบลังนะ เลอบลังคือตัวละครที่ เป็นจอมโจรมาก่อน ตอนนี้กลายเป็นคนดีแล้วเขาปรับตัวเป็นคนดีแล้ว เป็น คนส่งไปรษณีย์ อ่ะแล้วเราไปดูความสามารถของน้องเลอบลังดีกว่าว่า จะโหดแค่ไหน จะโหดกว่าเลอบลังตัวธรรมดาแค่ไหนนะ ก็เพิ่งอัปเดตเสร็จเมื่อกี้เองยังไม่ได้เข้ามาดูเลยนะ อ่า อ่า อันนี้ตัวอะไรเนี่ย มาสองตัวเลยนะเว้นนี้ เรามาดูตัวแรกก่อนนะ ไปรษณีย์เลอบลัง อ้าวไม่มีจักรยาน โอเค ความสามารถคุมเต่าแม่นยำ ห้าสิบสาม เปอร์ มีคำเตือนวิตอรี่ฝ่ายตรงข้าม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กักขังฝ่ายตรงข้ามและยกเลิกเต๋าสองครั้งเป็นหมวดสงกรานต์ แล้วก็เมื่อก่อสร้างโอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์ค เพิ่มในพื้นที่ว่าง ก่อสร้างแลนด์มาร์คแบบสุ่ม พื้นที่ของฉัน พื้นที่ทีม แล้วก็พื้นที่ว่างเมื่อเจอหรือพบฝ่ายตรงข้าม สาม ช่อง หน้าของพื้นที่ฉันโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผลัดไปยังพื้นที่ของฉัน ทำไมเป็นตัวที่ ไม่ไม่โหดเลยอะ ทำไมไม่โหดอะ มันต้องโหดกว่าเลอบังเสียงที่จริงอะ เนี่ยผลัดสามช่อง ชูชูยังผลัดตั้งห้าช่องเลยนะ เนี่ยเมื่อพบฝ่ายตรงข้ามสามช่องด้านหน้าเนี่ย น้อยกว่าชูชูอีกอะ อ่ะอ่ะตัวต่อไป เทพซุย เทพสุดล่ะ เทพสุด โอเค เทเบิลเก้า คืออะไร อ่ะ ความสามารถ จี้นี้เราก็ มาจากลูกบาศก์เยอะเลยนะอีจี้เนี่ย ความสามารถก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ฉันจะมีโอกาส จะมี จะเพิ่มค่าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทอยเต๋าผ่านหรือเจอฝ่ายตรงข้ามโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำลายอาคารของฝ่ายตรงข้ามที่ผ่านและยกเลิกทาสี เหมือนจะเอาตัวฟรีมาฆ่าเลอบังนะ มาฆ่าเลอบัง ธรรมดา เนี่ย skill ทาสีอาจจะใช้ไม่ได้แล้วนะ แต่ แต่ยังไงก็ตามมันก็แค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ หวังผลไม่ค่อยได้ใช่ไหม แล้วก็เมื่อตกเมื่อตกแรงม้าของฉันหรือก่อสร้างโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดึงสี่ช่องหน้าหลังและกักขังฝ่ายตรงข้าม อันนี้ไม่แน่ใจว่าขังกรงหรือขังฟองสบู่นะ โอเค จี้เครื่องรางแนะนำ อันนี้น่าจะเป็นจี้ของมันแหละ เมื่อกักขังด้วยฟองสบู่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถูกปล่อยทันทีสองครั้ง มันไม่ใช่เข็มเจาะฟองนะเนี่ย เมื่อผ่านจุดสตาร์ทจะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รับการ์ดกันฟ้าหรือการ์ดส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นเทมเปอร์กาวเข็มเจาะฟองสบู่ วี สอง มันไม่ใช่เข็มเจาะฟอง ความสามารถไม่เหมือนกันเลยนะ แล้วก็เป็นจี้ ถุงมือใยแมงมุม ก็ความสามารถก็เมื่อฉันอยู่บนแรงม้าของฉัน โอกาส สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สามสิบเอ็ด อ๋อ เดี๋ยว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  สามสิบเอ็ด อันนี้ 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 เก้าสิบ นะ ไม่ใช่ เจ็ดสิบ โอเค อันนี้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จับศัตรูที่เดินผ่านเมื่อตกพื้นที่ของฉันจะมีโอกาส สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าผ่านทางคูณสอง และไปยังพื้นที่ของเราทันที อ่า สองตัวนี้ วิธีการตามหาก็มาในรูปแบบการสุ่มแจ็คพอตอีกแล้ว อ่า เราไปดูในการตามหากันดีกว่า การตามหานะครับ สะสมคาร์ด S ก่อนจดหมายสีแดง สองอัน เอามาแลกเป็นเลอปังหรือเว้นการันตีอีกแล้ว <laughs> สี่พัน เพชร ผมว่ามันมากไป สัก สามพัน เพชรก็น่าจะพอแล้วนะ จี เอ็ม ตัวนี้มันไม่ได้โหดอะไรอ่ะ อ่ะ หรือสุ่มให้ครบ สี่พัน เพชรก็รับเลอปังไปเลย ส่วนอันนี้สีแดงสามารถหาได้จากการสะสมหมวกของเลอบัง A บวกสามอัน กระเป๋าของเลอบัง A บวกสามอัน นกพิราบของเลอบัง A บวกสาม สองอัน อันนี้หายากแน่นอน อันนี้หายาก แลกเป็น เอามาแลกเป็น ก่อนจดหมาย สีแดง แพ็กการ์ดตัวละครสุดฮิต อ่ะ อันนี้จะเป็นสะสมกระเป๋าของเลอบังนะ อันนี้หาง่าย หรือเปล่า อันนี้หาง่าย เอามาแลกเป็นตามนี้ก็มีเวลาชุกบุก ราชินีเป็นเพนล็อกไว้มอร์กาน่า ปีศาจโรมี่ ดาร์เทอร่าที่เหลือก็กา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 ไก่ไก่โอเค นี่นะ อีเวนต์เบทเทิลกาว สองพันยี่สิบ ก็อันนี้หาได้จากการล็อกอินหรือเล่นสามครั้ง แล้วก็ได้รับจากลูกบาศก์ ลูกบาศก์เสบียงกีฬานะ ได้รับจากลูกบาศก์เสบียงกีฬาสี แล้วก็เป็นเล่นสามครั้งก็ได้หนึ่งใบ ล็อกอินก็ได้หนึ่งใบ ก็สรุปแล้วได้วันละสองใบกว่ากว่า บางทีก็ไม่ได้สามหรอก เราอาจจะเปิดลูกบาศก์ไม่ได้ก็ได้ โอเค เอามาแลกเป็นการ์ด point สิบ point เอาไปทำอะไร สะสมการ์ด point การ์ด point หนึ่ง point ห้าอันเอามาแลกเป็นสามสิบเพชร สะสมการ์ดสิบ point หกอันเอามาแลกเป็น เป็นอะไรแลกอะไร กดไม่ได้เหรอ อ้าว โอเค ค้างไปแล้ว โอเคนะ นี่ในนี้ก็จะมีไอ้ตัวที่บอกไปแล้วนั่นเอง สามารถหาได้จากการสะสมนี่เอง เป็นเจ้าของ โอเค แล้วก็ได้รับอันนี้หนึ่งอันเอามาแลกเป็นตัวแลกเปลี่ยนการ์ดพิเศษเอาไปทำอะไรอะ นะ อันนี้เอาไปทำอะไร อันนี้เอาไปทำอะไรครับ เอา เทปเปอร์ อะไรอ่ะ ใช่เหรอ อ่ะ เรามาดูประกาศกันก่อนดีกว่านะ ประกาศนะ อ่ะ เพื่อรู้รายละเอียดของมันเราก็ต้องดูประกาศ ประกาศไปรษณีย์เลอบลังก์ นี่ สิบสี่นาฬิกาสิบแปดนาทีนะ ประกาศอีเวนต์ยังไม่มา ประกาศอีเวนต์เกมเศรษฐีแบทเทิลกราวด์ยังไม่มาเลย โอเคนะทุกคน ถ้าอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับ Temple Ground เนี่ย วันนี้ สิบเจ็ดนาฬิกานะ เขาจะมีไลฟ์สด ไลฟ์สดที่เพจเกมเศรษฐีนะครับ ก็ไปดูกันได้นะ ถ้า ถ้าไม่รู้รายละเอียดอะไรก็ไปดู เขาจะไลฟ์สดกันวันนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวจบไปเพียงเท่านี้นะครับ มาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีทุกคนค่ะ